สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาคู Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแม่จิ๋มนำเคล็ดลับดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมเกี่ยวกับการปลูกบอนสียังไงให้โตเร็วมีสีสันสวยงามตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะคุณผู้ชมก็ทำได้กันทุกคนจะได้มีบอนสีสวยๆเหมือนที่บ้านแม่จิ๋มนะคะทำยังไงอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมและก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาคู Channel ด้วยนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ ว้าวคุณผู้ชมนางไหมนะคะนี่แม่จิ๋มผ่าหัวเองนะคะ พอเขาเริ่มที่จะยุบเนาะแม่จิ๋มก็อยากจะขยายพันธุ์นะคะได้หลายๆต้นโดยการผ่าหัวค่ะแต่ไม่ใช้วิธีการอบนะคะผ่าแบบธรรมชาติแล้วก็ไม่ใช้ดินสำหรับเพาะด้วยใช้ดินปลูกเลยนะคะสูตรไหนนะคะเดี๋ยววันนี้แหละนะคะเรามาดูกันว่าแม่จิ๋มใช้ดินสูตรอะไรบอนสีของแม่จิ๋มนะคะ ถึงมีสีสันป้ายสีนะคะตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้แล้วทำไมต้นแข็งแรงจังเลย คุณผู้ชมดูค่ะเนี่ยต้นแข็งแรงมากแล้วก็โตเร็วมากๆนะคะนี่ใช้เวลาจากการผ่าหัวเนาะ1 เดือนค่ะคุณผู้ชมได้โตขนาดนี้นะคะเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยว่าแม่จิ๋มผ่าหัวยังไงนะคะส่วนวันนี้นะเดี๋ยวเรามา ดูเคล็ดลับในการผสมดินปลูกกันว่าแม่จิ๋มใช้สูตรนี้แหละนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะของแม่จิ๋มจะใช้สูตรนี้นะคะแล้วก็เพิ่มนิดหน่อยนะคะทำให้บอนสีของเรามีสีสันเข้มสวยแบบนี้ตั้งแต่ต้นเล็กๆแล้วลำต้นแข็งแรงแบบนี้เลยนะคะสูตรดินนะคะที่แม่จิ๋มใช้นะแล้วก็ได้ผลดีนะคะบอนสีสวยทุกต้นนะคะก็จะใช้ดินร่วนนะคะ1ส่วนใบไม้แห้งนะคะอีก1ส่วนปุ๋ยคอกมูลวัวเก่านะคะอีก1ส่วน แล้วก็ใบมะขามนะคะ นิดหน่อยนะคะมีน้อยใช้น้อยเหมือนที่จะใส่นะคะนี่คือเคล็ดลับของแม่จิ๋มบอกล้วนๆเลยว่าปลูกทุกครั้งต้องมีใบมะขาม บอนสีสีสวยจริงๆค่ะไม่มีใช้ใบมะยมสับเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ค่ะความเป็นกรดในใบมะยมก็ใช้ได้เช่นกันค่ะหลังจากนั้นคุณผู้ชมก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันจ้าถ้าไม่สะดวกผสมดินเองไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะคะทำยังไงนะคะก็ไปซื้อดินที่เขาขายตามร้านขายต้นไม้เป็นถุงแบบนี้ค่ะที่มีส่วนผสมของใบก้ามปูนะคะคุณผู้ชมเทลงไปเลยนะคะบางทีก็ไม่มีดินที่จะผสมเองอย่างเงี้ยเราหายากเราปลูกต้นไม้บ่อยอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไปซื้อดินที่สำเร็จรูปมาเลยนะคะก็ดีเช่นกันแต่เราก็ต้องเลือกให้ดีนิดนึงนะคะมีใบก้ามปูมีใบไม้นะคะเยอะๆหน่อยเพราะว่าบอนสีเขาชอบที่มีอินทรีย์วัตถุก็คือใบไม้ค่ะเยอะหน่อยนะคะ ได้แล้วคุณผู้ชมก็ตามใบมะขามเลยลงไปนะคะ นี่ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวแม่จิ๋มก็จะไปขูดมา <laughs> ต้องเก็บมาไว้แล้วค่ะเพราะว่าปลูกต้นไม้เยอะนะคะ ไม้มงคลแม่จิ๋มยังใช้ผสมเลยค่ะคุณผู้ชมใบมะขามเนี่ยดีเนาะ ดินเขาเป็นกรดนิดๆนะคะมันก็ทำให้ต้นไม้ของเราอ่ะสีชัดเจนสีสวยสีเข้มขึ้นจริงๆค่ะไม่จำเป็นเฉพาะปลูกบอนสีนะคะ มะขามลงไปแล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะปุ๋ยคอกมูลวัวเก่านะคะ เพิ่มอีกสักครึ่งส่วนค่ะนิดหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าเลยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมไม่มีใบไม้นะคะใช้ขุยมะพร้าวสับ ล้างน้ำนะคะแช่น้ำนานๆหลายๆวันนะคะ เอาสารแทนนินออกไปก่อนนะคะมาผสมด้วยก็ได้นะคะ โอเคได้ดินสำหรับปลูกแล้วจ้า ทีนี้มาดูเคล็ดลับกันว่าปลูกยังไงให้โตเร็วนะคะแล้วก็เป็นพุ่มใหญ่ๆสวยๆนะคะ ปัจจัยหลักสำคัญที่สุดทำให้ต้นไม้สวยงามและโตเร็วก็คือดินปลูกค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็คือได้ไปแล้วล่ะ 80% นะคะต้นไม้ของเรางามแน่นอนถ้าเราผสมดินปลูกที่ดีนะคะนี่นะคะแม่จิ๋มจะย้ายกระถางเจ้ากรุงไกเซอร์พอดีเลยนะคะเขาโตแล้วอันนี้ก็เพาะไว้เหมือนกันนะคะ เรามาทำวิธีนี้ก็จะได้เป็นพุ่มสวยโตเร็วด้วยนะคะเตรียมกระถางเลยนะคะให้โตให้ใหญ่นิดนึงรองกระถางด้วยถ่านหรือว่ากาบมะพร้าวสับล้างน้ำก่อนนะคะ แล้วก็นำดินลงไปเลยค่ะ ดินที่เราผสมไปเนี่ยเขามีธาตุอาหารนะคะครบเลยเวลาเราปลูกลงไปนะคะคุณผู้ชมรากเขาพร้อมที่จะดูดอาหารได้เนี่ยเขาก็ได้สารอาหารนะคะเยอะเลยต้นไม้เขาก็จะโตเร็วนั่นเองนะคะมีปุ๋ยเพียงพอที่จะใช้บำรุงต้นบำรุงใบเขาก็จะเป็นพุ่มสวยนั่นแหละค่ะ โอเคใส่แล้วมา เอาออกจากกระถางเลยถ้าว่าไม่เปลี่ยนเนี่ยก็คือ มันก็จะไม่โตมันก็จะไม่เป็นพุ่มนะคะยังเห็นหัว <laughs> ชิ้นหัว บอนอยู่เลยนะคะเนี่ย ชิ้นเล็กเราไว้ก่อน เราเอาต้นใหญ่ลงก่อนเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็เป็นดินสูตรเดียวกันคุณผู้ชมดูรากเขาสิ ว้าวรากเยอะมากๆแสดงว่าสมบูรณ์ดีนะคะอาหารเพียงพอต้นเขาก็เลยโตเร็วแบบนี้ ถ้าคุณผู้ชมไม่เปลี่ยนกระถางให้เขาใหม่นะคะเขาจะโตช้านะคะ ประมาณ 10-20 วันเราค่อยเริ่มที่จะให้ปุ๋ยอีกทีนึงค่ะ เพราะในดินนะคะที่เราผสมไปนะคะ มีทั้งธาตุอาหารหลักแล้วก็ธาตุอาหารรองนะคะ ที่ได้จากปุ๋ยคอกมูลวัวนั่นเองค่ะคุณผู้ชม มีทั้งไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็กสังกะสี แคลเซียมนะคะ โบรอน ทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ แล้วเขาก็จะแตกกอเป็นพุ่มค่ะ คือก้านเขายาวเนาะ เวลาลมพัดมานะคะ อาจจะหักโค่นง่ายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นควรทำไม้นะคะ ค้ำให้เขานิดนึงค่ะ โดยใช้ลวดหรือว่าเป็นเชือกฟางหรือว่าเศษผ้าก็ได้นะคะ ประคองก้านเขาไว้ก่อนนะคะ มาดูกระถางนี้ค่ะคุณผู้ชมนี่จะเป็นนางไหมนะคะ ซึ่งแม่จิ๋มเพาะไว้นะคะ ก็อายุน่าจะประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ โตเร็วแข็งแรงมากๆ และที่สำคัญนะคะ ใบเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ มีสีทุกใบเลย เรางอกขึ้นมาแล้วนะคะ ควรที่จะทำยังไงถ้าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากจะเปลี่ยนกระถางเนาะนี่คือแม่จิ๋มเพาะในดินสูตรเมื่อสักครู่นี้แหละนะคะ เราจะทำยังไงนะคะ เพื่อที่จะไม่ต้องย้ายกระถางค่ะ คือกระถางเขาใหญ่อยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้รับรองเขาไม่โตแน่นอนนะคะ เพราะว่าดินมันน้อย เพราะฉะนั้นเราต้องเติมดินลงไปให้เต็มค่ะ ทำไมเราถึงต้องเติมดินลงไปคะคุณผู้ชม เพราะว่าดินเนี้ยนะคะ เราให้สารอาหารไปตั้งเดือนกว่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสารอาหารก็เริ่มที่จะน้อยลง เพราะว่าต้นไม้ของเราเริ่มโตขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเติมดินที่มีสารอาหารนะคะ ลงไปอีก เพื่อที่จะให้เขามีอาหารกินนะคะ เขาจะได้โตเร็วๆนั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะ เพียงแค่เติมดินแล้วก็เพิ่มสารอาหารให้กับต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วสีสวยแบบนี้เลยค่ะ ทำเลยค่ะคุณผู้ชมวิธีนี้นะคะบอนสีโตเร็วแต่ก็เป็นพุ่มสวยแน่นอนนะคะ คุณผู้ชมจะได้มีบอนสีสวยๆกันทุกคนค่ะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชมพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ